ฝันเห็นโต๊ะอาหาร เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นระยะเวลาที่ท่านจะมีความเครียดอย่างรุนแรงนะครับ บางท่านก็จะถูกกดดัน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นช่วงที่ชีวิตจิตใจในช่วงนี้อาจจะมีความหดหู่นะครับ หรือว่ารู้สึกตกต่ำอย่างมากครับ ท่านอาจจะพบความสูญเสียบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ และผลกระทบนั้นทำให้ท่านทุกข์ทรมานใจนะครับ อาจจะพบความยุ่งยากนะครับ หรือว่าในการ ตรงนี้นะครับในเรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหานะครับบานปลายทำให้แก้ไขไม่ได้นะครับ หรือบางคนก็จะพบความสูญเสียในเรื่องของการงานนะครับ บางคนก็จะมีปัญหากับหุ้นส่วนนะครับ บางครั้งก็ถึงกับต้องลาออกจากงานเพราะสาเหตุบางอย่างนะครับ ในเรื่องของการเงินก็ระวังเงินหายนะครับ รายได้ก็จะลดน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ก็อาจจะมีการเลิกรากันไปนะครับ ในส่วนนี้ก็บางคนนะครับอาจจะต้องพลัดพรากจากคนรักนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สัญญาณที่บอกว่านะครับ ท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตของท่านนะครับ แม้มันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ท่านต้องการนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ การเคล็ดการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็แนะนำนะฮะให้ไปซื้อโลงศพบริจาคโลงศพนะครับ ก็อาจจะคลายความทุกข์ความกังวลนะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น ไพ่ใบที่สองนะครับ ในช่วงนี้สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อ ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ขอให้ท่านแน่ใจได้เลยว่านะครับ หากช่วงที่ผ่านมานะครับ ถึงจุดย่ำแย่แล้วก็ยากลำบากต่อการแก้ไขนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับไปสู่ที่จุดที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับ หากท่านเองมีความกังวล ใดๆอยู่นะครับ ขอให้ทำใจให้สบายและเตรียม รับความโชคดีที่กำลังจะมาถึงนะครับในเรื่องงานท่านจะเริ่มมีโชคเรื่องการงานเข้ามานะครับมีโอกาสก้าวหน้านะครับในอาชีพนะครับในตำแหน่งที่ท่านทำอยู่อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือนนะครับเรื่องการเงินก็ถือว่านะครับเป็นช่วงที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะครับมีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะครับแบบไม่คาดฝัน ความรักนะครับก็ถึงแม้จะไม่ดีมากนักนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งโชคด้านการงานและการเงินมากกว่าแต่ก็ถือว่านะครับก็สามารถประคับประคองนะครับหรือว่าได้เจอคนรักที่ถูกใจ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับก็จะรู้สึกนะครับอาจจะมีความขัดแย้งภายในใจของท่านเองนะครับอาจจะมีความสับสนกันจัดลำดับความสำคัญไม่ถูกนะครับว่าอะไรก่อนอะไรหลังนะครับในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะมีความคิดขัดแย้งกับคนอื่นทำให้ท่านไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นของท่านมากนักนะครับเพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกับคนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เวลาเหมาะที่ท่านจะลงมือทำอะไรนักนะครับเพราะว่ายังมีอุปสรรครออยู่ควรรอดูสถานการณ์ลู่ทางให้ดีไปก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนรอบข้างท่านด้วยดังนั้นนะครับในช่วงนี้ก็ระมัดระวังความพูดคำพูดคำจาของท่านด้วยนะครับ นะเพราะว่าถ้าไม่อยากให้มีเรื่องมีราวมากไปกว่านี้นะครับขอให้อดทนและเก็บคำพูดคำจาไว้ให้ดี ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านจะมีความพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะครับแม้ว่าจะยังไม่เห็นเค้าลางแห่งความสำเร็จที่ชัดเจนก็ตามในช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นกับสิ่งรอบข้างมากนักนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะล้มเลิกครับเป็นลักษณะที่ค่อยๆทำค่อยๆไปไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับหวังผลในระยะยาวนะครับในเรื่องงานครับระวังการทำงานแบบสบายๆจนเกินไปนะครับทำให้งานล่าช้าหรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควรนะครับต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างไว้บ้างนะครับความรักในช่วงนี้อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นะครับไม่ใช่จังหวะที่ดีอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบ หมายเลขห้า หมายเลขหก ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสาม